ก้อยรัชวินประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว พี่ตูนเผยเหตุผลย้ายครอบครัวมาอยู่ภูเก็ต ทำเอาหลายคนแห่ร่วมยินดีกันยกใหญ่ หลังจากที่นักแสดงสาวก้อยรัชวิน และนักร้องหนุ่มขวัญใจชาวไทย ตูนบอดี้สแลม มีการโพสต์ข้อความบนหาดทรายที่เขียนว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม ซึ่งก็เดาได้ไม่ยากว่าทั้งคู่นั้นกำลังจะมีน้องมาเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และล่าสุด สอง พฤษภาคม หกสี่ ก้อยรัชวิน ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอลงใน YouTube พร้อมกับระบุว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม ก้อยกับพี่ตูนมีข่าวดีจะมาบอกค่ะ ซึ่งภายในคลิปก็มีการพูดถึงความรู้สึกหลังแต่งงาน และเหตุผลที่พี่ตูนอยากย้ายครอบครัวมาอยู่ที่ภูเก็ต เนื่องจากตนนั้นชอบทะเล ไม่อยากอยู่แค่ใกล้ๆกรุงเทพ อยากให้ลูกได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติโดยเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ ที่ผ่านมา ก้อยรัชวินเซอร์ไพรส์ตูน ด้วยการบอกข่าวดีว่าท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อย งานนี้เล่นเอาคุณพ่อยิ้มแก้มปริที่ได้เป็นคุณพ่อแล้ว พร้อมกับเผยภาพโมเมนต์อัลตราซาวด์ให้เห็นสัญญาณการเต้นของหัวใจลูกน้อย ซึ่งเรื่องเพศของลูกทั้งคู่ก็ขออุบเอาไว้ก่อน ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามายินดีกันอย่างล้นหลาม ทีมงาน ninenews ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่มาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ